ใน Minecraft มันมีโลกที่น่าจดจำมากมาย แต่ว่าจะมีไม่กี่คนที่รู้ว่ามีความลับซ่อนอยู่ข้างหลังของพวกมัน วันนี้เราเลยจะมาสำรวจพวกมันและโลกแรกก็คือ Temple of Notch และนี่คือที่เราอยู่ใน Minecraft เวอร์ชั่นเก่าที่สุดเวอร์ชั่นหนึ่งเลยนะครับ อย่างที่คุณเห็นจาก Texture เราอยู่ข้างในโลก Temple of Notch หนึ่งในโลกที่โด่งดังและเป็นประวัติศาสตร์ที่สุดของ Minecraft ทั้งหมด แต่โลกนี้มีความลับเล็กน้อย แล้วก็คุณก็รู้ว่าผมควรที่จะโยนทองตรงนี้ และตามทฤษฎีประตูก็ควรที่จะเปิดได้แล้วนะครับ โอ้พระเจ้านั่นไงประตูเปิดแล้วนะครับ มาดูกันเลย มาดูกัน ตรงนี้ก็ควรที่จะเปิดด้วยสิ เอ๋หวัดดี อู้ดูสิ จากข้างบนนั้นอย่างที่คุณเห็นเขากำลังร้องไห้ เอาล่ะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างซึ้งอยู่เบื้องหลังสิ่งนี้ และถ้าคุณต้องการผมสามารถอธิบายให้คุณฟังได้เลยนะครับ แต่ตามทฤษฎีโลกของนอชไม่เคยร้องไห้มาก่อนเลย และผู้คนก็เคยพูดกันว่านอชร้องไห้ เพราะพนักงานโมแจงมองเห็นบริษัทในมุมที่แตกต่างออกไป จากสิ่งที่นอชต้องการให้เป็น และพวกเขาจึงสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นเกียรติให้กับเขาเพราะนอชเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเล่านี้ ว่าโมแจงเมื่อหลายปีก่อน มีความขัดแย้งกันมากมายอืมจะพูดแบบนั้นก็ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เกมควรจะเป็นเส้นทางที่พวกเขาต้องการให้เกมเดินตาม และนอชก็ไม่ชอบสิ่งนั้นเอามากๆ แต่สิ่งที่คนไม่รู้ก็คือโลกนี้มีความลับซ่อนอยู่ และอย่างที่คุณเห็น ผมมีดาบเพชรด้วยนะครับ และก็ redstone นิดหน่อย และถ้าตอนนี้เรากลับไปทางนี้ และแทนที่จะโยนแท่งทอง แต่เราโยนผง redstone ลงไป เห็นไหม เราเปิดใช้งานคันโยกทั้งหมด เราไปทางนี้และประตูก็จะเปิด แต่นอชจะร้องไห้ในแบบที่แตกต่างออกไป คุณจะได้เห็นเดี๋ยวนี้แหละเหยียบแผ่นกับดักแล้ว ถ้างั้นก็มาดูกันเลย อะไรอะ อะไรเนี่ย ฝนตกงั้นเหรอ เอ๊ะหวัดดี แล้วเขาก็ร้องไห้อีกแล้ว แต่ว่าฝนนี้เป็นฝนเลือดอย่างนั้นเหรอ อะไรอ่ะ นี่มันแปลกสุดๆเลยว่ามา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เอ๊ะหวัดดี ทางเดินนี่อืมช่างเป็นเรื่องที่แปลกเอามากๆเลยอ่ะผมจะลองปีนขึ้นไปดูนะ เอาล่ะผมปีนขึ้นตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นก็มาดูกันเลย บางทีผมอาจจะปีนขึ้นไปบนหัวของเจ้านอชได้ก็ได้นะ เอาล่ะผมจะปีนขึ้นไปดูว่าทำได้ไหมหวัดดี มีใครอยู่แถวนี้ไหม ทำไมฝนถึงตกเป็นเลือดอ่ะ เฮ้ย มันตกลงมา ฟ้าผ่าลงบนหัวเลยเนี่ย ผมว่าใช่นะเนี่ย มาดูกันเลย ผมจะปีนขึ้นไปดูว่าจะเจออะไร เอาล่ะผมปีนขึ้นจากตรงนี้ได้ง่ายๆเลย แต่ถ้าคุณอยากรู้ปริศนาที่แท้จริงของโลก Notch Temple ก็ดูให้จบวิดีโอนะ และตอนนี้มาสำรวจโลกของ Herobrine กันเลย อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ผมอยู่ในโลกที่โบราณสุดๆไปเลย และผมตั้งค่า chunk ไว้ที่สองนะครับ และก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วด้วย นั่นแหละคือส่วนที่แปลก แต่คำถามที่แท้จริงก็คือทำไมที่นี่ถือเป็นโลกของ Herobrine เออผมไม่แน่ใจเลย ผมคงต้องสืบสวนดูอย่างแน่นอนเลย ผมจะเก็บไม้มาหน่อย เผื่อว่าผมต้องการมันในบางจุดหรือบางสถานการณ์ แต่โลกนี้ดูเก่าแก่มากเลย มันทำให้ผมรู้สึกโบราณมากจริงๆ มันถูกเรียกว่าโลกต้องห้ามของ Herobrine มันหมายความว่าตามทฤษฎีคุณไม่ควรแม้แต่จะเข้าไปข้างในนั้นเลยนะครับ แต่ว่าผมก็มี contact บางคนที่ส่งสิ่งนี้มาให้ผม ดังนั้นเอ่อดูเหมือนว่าเอ่อแป๊บหนึ่งนะ นั่นอะไร เอ่อมีใครจำภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ได้บ้างไหมล่ะครับเนี่ยเอ่อผมจะใส่ผมจะใส่ไว้ตรงนี้บนหน้าจอ เพื่อให้คุณรู้ว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องอะไร มันคือภาพ Herobrine ที่ถูกพบเห็นเป็นครั้งแรกเลย และผมอยู่ในโลกนั้น เหมือนผมอยู่ที่นั่นจริง ๆ เลย โอเค แต่ว่า Herobrine ไม่ได้อยู่ในนั้นใช่ไหมเนี่ย โอเค ผมว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ มันน่าจะอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมเนี่ย อุ้ย รู้สึกแปลกๆกับที่นี่ฮะ เอาล่ะ Herobrine ไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมจะกด Tab แล้วดูเหมือนว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยนะครับ เอาล่ะผมอยู่คนเดียวโดยสมบูรณ์แบบแล้ว เอาล่ะผมจะปีนขึ้นเขาที่โด่งดัง เออภูเขาเป็นสัญลักษณ์ที่ Herobrine ถูกพบเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ มาดูกันว่าผมจะเจออะไรแถวนี้บ้างไหมนะ ไม่มีอะไรเลย แล้วทำไมถึงตั้งค่า chunk ไว้ที่สอง นี่มันแปลกสุดๆไปเลยนะเนี่ย เอาล่ะผมจะปีนขึ้นไปเรื่อยๆว่าผมจะเจออะไรไหมฮัลโหล Herobrine Herobrine นายคงไม่อยากทำให้ฉันกลัวหรอกนะ ฉันเจอกับนายมาหลายคนเออบ้านเหรอ นั่นอะไรอะ Texture Cobblestone ดูนั่นสิ ดูสิ ดูสิ เอาละเป็นบ้านที่แปลกมาก อะไรอะมาดูกันเลย ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย คนขึ้นมาไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ เออเออผม ผมเห็นป้ายชื่อจากตรงนั้น จากอะไรบางอย่าง คือผมเห็นป้ายชื่อและก็ skin แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอะไม่แน่ใจเลยอะเออผมกระโดดผ่านตัวนี้ไม่ได้ ผมกระโดดผ่านตัวนี้ไม่ได้เลย ผมเห็นป้ายชื่อแต่ เอ๊ะ นั่นอะไรนะนะเจ้านั่นอะกะโหลกเหรอ เออผม ผมลงไปข้างล่างดีไหมเนี่ย ป้ายชื่ออยู่ที่นั่น มันอยู่ที่นั่นใช่ไหม มัน มันอยู่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เอาละช้าๆอย่างระมัดระวัง ไม่มีอะไรอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหม เอาล่ะผมเห็นป้ายชื่อได้ชัดมาก แต่ไม่เห็น skin เลย ดังนั้นมันแปลกมากๆ มาดูกัน นั่นกราเวลเหรอหวัดดี หวัดดีเอาล่ะเออผมจะทำอะไรบางอย่างผมจะกลับไปที่จุดชมวิวที่มีชื่อเสียงที่ฮีโร่บายถูกพบเป็นครั้งแรกนะครับเพราะมันดูเหมือนกับว่าผมว่าเขาผมว่าเขาหมายถึงถ้าผมอยู่ใน seed นี้ในโลกนี้มันไม่สามารถเป็นอะไรอื่นได้นอกจากเขามาใสกว่าน้ำอีกผมว่ามันอยู่แถวนี้และมันก็อยู่ตรงนี้พอดีเลย โอ้ไม่มันอยู่นี่ โอ้ไม่ให้ตายสิมันอยู่นี่เออ ผมมองไม่เห็นอะไรเลย หวัดดี หวัดดี เฮ้หวัดดีนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไร หวัดดี ฮีโร่บายไม่หยุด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 เลยนี่มันแปลกสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ยแล้วทำไมผมถึงมืดได้ เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอะไรอะอะไร กะโหลกเยอะแยะเลยความมืดหายไปแล้วเหรอฮีโร่บายอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้มาดูกัน ผมจะเข้าไปใกล้ๆ นั่นอะไร เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หวัดดีเฮ้เขาปรากฏตัวแล้วก็หายไปเขาหายไปเหรอ อะไรอ่ะแต่เขาหายไปได้ยังไงมันมืดลงแต่ เขาจะหายไปได้ยังไง เขา เอาละแล้วก่อนฉันจะออกจากที่นี่ฉันจะออกจากโลกนี้ฉันจะตัดการเชื่อมต่อและโลกแห่งความทรงจำต่อไปก็คือโลก Hunger Game สุดโด่งดังนะครับและอย่างที่คุณเห็นเราอยู่ในโลกนี้แล้วให้ตายซี่นี่มันทำให้ผมรู้สึกหวนรำลึกถึงอดีตเอามากๆเลยนะครับผมออกจากโลกฮีโร่บายผมดูวิดีโอมากมายพอโลกนี้โดยบิลลี่เล็กซ์วีเจต้าสแต็กและก็อเล็กซ์บิลและเอ่อยูทูบเบอร์ยุคบุกเบิกจากเมื่อนานมาแล้วเอาล่ะผมเล่นมันเยอะมากเลยนะครับมันคือเอ่อห้าสี่สาม สองหนึ่งบูมคุณจะวิ่งมาตรงนี้หยิบของทั้งหมดพามพามพาม อะไร แผนที่อยู่ตรงนี้มาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอ เออเฮ้ยเฮ้ยคุณเห็นนี่ไหมเนี่ยมันมีจุดสีแดงอยู่ตรงนั้นมีจุดสีแดงเล็กๆบนเกาะนั่นเอาล่ะผมจะไม่หยิบแผนที่เพราะผมคิดว่าผมรู้ว่าเกาะนั่นอยู่ที่ไหนมันอยู่ในทิศทางนั้นเพียงแต่ผมรู้จักโลกนี้ดีมากผมจะไปทางนั้นเพราะผมอยากจะดูความลับนั้นเอาล่ะผมจะไปทิศทางนี้นะครับให้ตายซี่โลกนี้หวนรำลึกถึงอดีตมากเลยนะครับเนี่ยนี่มันบ้าไปแล้วเอ้ยนั่นไงจุดสีแดงคุณเห็นเออมันตรงนั้นไหมเอาล่ะไม่มีอะไรอยู่ในหีบดูโลกนี้สิว้าวนั่นมันบ้าไปแล้วบ้ามากเลยผมชอบมันเอาล่ะผมจะไปทางนี้นั่นไง เอาล่ะผมจะไปทางนี้เลยนะครับผมจะไปทางนี้และ จุดสีแดงนี่มันคืออะไร โอ้ แท่งอ่านหนังสือที่มีหนังสือมันน่าสงสัยสุดๆเลย คุณมาทำอะไรตรงนี้ อะไรหมายความว่าไงที่มาถามว่าฉันทำอะไรตรงนี้เอ๊ นี่ผมกำลัง Hunger Game อยู่จริงๆเหรอเนี่ยหวัดดี มันคือโลกของ Hunger Game ในตำนาน ผมจะไปต่อแต่นี่มันแปลกสุดๆไปเลย คุณมาทำอะไรตรงนี้ เหมือนมีใครกำลังดูผมอยู่เลยใช่ไหมเนี่ย แปลกจัง แล้วก็ยังไม่มีใครปรากฏมาเลยอ่ะแต่เหมือนจะมีใครรู้ว่าผมมาสืบสวน seed นี้เลยอ่ะดูซี่ตรงนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนเอาไว้อยู่เลยนะครับ ดูซี่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ดูเลย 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 ผมไม่คิดว่ามันจะเคยมีทางนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันคือทางของผมนะ เอาเรามาดูกัน คุณไม่คิดว่าฉันดูคุณอยู่เหรอ ฉันอยู่ในโลกนี้มาแปดปีแล้ว และไม่มีใครมาแย่งบ้านของฉันไปได้ จะไม่มีใคร มาแย่งบ้านของฉันไปได้อย่างนั้นเหรอ อ่า ใครก็ได้ช่วยอธิบายหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในวิดีโอเนี่ยแปดปีที่อยู่ที่นี่ แล้วบ้านของเขาอยู่ไหน บางทีผมคงต้องหาบ้านของเขา เอาละผมจำได้ว่าศูนย์ ศูนย์หมายถึงตรงกลางนะครับ ผมจำได้ว่ามันมีฐานอยู่ข้างบนนั้นเลยนะครับเนี่ย ผมพูดถูกไหม เอาล่ะมาดูกัน ผมจะกลับไป เพียงแต่ว่าผม ว้าว ผมดูวิดีโอของแมงเกิลเยอะมากเอ่อในโลกนี้เอ่อเอ่อแล้วผมก็เล่นมันด้วย เห็นไหม บ้านหลังนั้นข้างบนนั้น บ้านหลังนั้นข้างบนนั้นมีอะไรให้ดู เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมไฟตรงนั้นถึงเปิดแล้วอันอื่นๆถึงไม่เปิด งงมากเลยนะเนี่ย มาดูกันเลย หวัดดี ช่างเหอะ อู้ ผมจะขึ้นไปข้างบนนี้มาดูกันเลย ผมจะขึ้นไปข้างบนนี้ขึ้นบนนี้ข้างบนนี้ ว้าว ผมจำได้ว่าตอนผมปีนขึ้นไปบนเถาวัลย์แล้วทำอะไรแบบนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนยิงธนูให้ตายซิความทรงจำมากมายเลยนะน่ะ เป็นความทรงจำที่ชวนคิดถึงจริง ๆ เลย บ้าไปแล้ว โลกนี้มันชวนรำลึกถึงอดีตจริงๆเลยนะเนี่ย เอาล่ะเราขึ้นมาข้างบนนี้แล้วมันค่อนข้างเป็นแบบ มาดูกันผมจะลงไปไม่มีอะไรตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอ่านี่มันเหมือนสุสานใช่ไหมอ่าใช่มันค่อนข้างเหมือนเหมือน dungeon อ่าสุสานแปลกๆมีหีบอยู่ตรงนี้ด้วย มีอีกอันตรงนี้ แต่ข้างบนผมว่ามีอีก เอ๊ะ แท่นอ่านหนังสือ มาดูกัน ไม่มีใครจะมาแย่งที่ซ่อนของฉันไปได้ ฉันควบคุมโลกใบนี้ในแบบของฉัน นายหมายความว่ายังไงว่าที่ฉันควบคุมมันเนี่ย ฉันควบคุม เฮ้ไปตอนกลางคืนแล้ว กลางวันแล้ว เขากำลังควบคุมโลก เอ่อ เอาละ อะไร เอาละมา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 ดูกัน มาดูกัน หยุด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 ผมเล่นในโลกนี้มาหลายครั้งมากเลย เขาพูดถึงที่ซ่อนแล้วผมก็จำได้ว่า ผมจำได้ว่า เอาละผมรู้ว่าผมจะหามันเจอได้ที่ไหน ผมจำได้ว่ามีทางเข้าลับๆอยู่ข้างเรือพังลำนั้นนะครับ มันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม มันเหมือนมีถ้ำแต่ทำไมโลกเก่าๆทั้งหมด เหมือนโลกโบราณทั้งหมดมีความลับบางอย่าง มีความลับแบบมีความลับเสมอเลย เอาละเอ่อ มันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมเนี่ย เอาเฮ้ย นี่ไงที่ซ่อน เอาละมาดูกัน มีอะไรตรงนี้ไหม ไม่มีเหรอ ไม่มีเลยเหรอผมจำได้ว่ามีหีบเยอะกว่านี้นะตรงนี้ เอ๊ะหวัดดี หวัดดี เอ๊ะใครอยู่ตรงนั้นอ่ะโอ้โอ้โอ้เฮ้ยหวัดดีไม่นั่นผู้เล่นเหรออะไรอ่ะให้ตายสิ นั่นผู้เล่นจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ เอาล่ะไปดูโลกต่อไปกันเลยโลกต่อไปคือโลก Sky War ทรี นะครับและอย่างที่คุณเห็นผมอยู่ในโลกนี้แล้วให้ตายสิผมได้อันนี้เยอะมากบนเซิร์ฟเวอร์ CubeCraft นะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนจะเล่นบน Deadban ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุดในโลกแต่ผมเล่นบน CubeCraft โลกนี้ก็เยอะเหมือนกันและดาโน่ไม่ต้องสงสัยว่าดาโน่เขาเป็นมือโปร SkyWars แต่ผมก็ไม่ได้แย่ผมเคยแข่งทัวร์นาเมนต์ สองสาม ครั้งแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เออเอาละความลับในโลกนี้ผมไม่รู้เลยแต่ถ้ามีอะไรลับๆในโลกนี้ผมคงต้องหาผมคงต้องค้นหามันตรงกลางแล้วนะครับเออคือว่าผมว่านะ ผมไม่รู้เลยแต่ก็ลองไปตรงที่ตรงกลางแล้วกันเพื่อมาดูว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับเนี่ย โอ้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 อุ้ยเกือบตกแน่เอาล่ะนี่มันเหมือน Fast Bridge เลยใช่ไหมพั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 มว้าวผมยังเก่งเรื่องนี้อยู่เลยนะเนี่ยเออเราอยู่ตรงกลางแล้วมีอะไรตรงนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีอะไรเลยเอ๊ะมันพังเหรอเนี่ยมันพังแล้วเหรอเอ่อตามทฤษฎีแล้วมันไม่ควรพังใช่ไหม นั่นอะไร นั่นอะไร ให้ตายโอ้ยตายโอ้ยตาย โอ้พระเจ้า เอาละมันคือ ที เอ็น ที มันไม่ระเบิดใช่ไหมเนี่ย เอ่อ หวัดดี รูปภาพเหรอมันยังอยู่ที่นั่นนั่นอะไรผมจะตั้งค่า เอฟ โอ วี มันคือชายกาย The Shy Guy อยู่บนหนึ่งในบนเกาะในหนึ่งจากทรีเอาละจำไว้นะว่าไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์โอเคผมเล่นคนเดียวแต่โลกนี้ซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้นะครับแล้วความลับนั่นก็คือสิ่งที่ซ่อนไว้เหรอเอาละเขาจะอยู่บนเกาะไหนกันมาดูรอบๆกันเลยเอาละผมจะเก็บไม้ตรงนี้ซะหน่อยจริงๆแล้วผมจะเก็บในโหมดสร้างสรรค์เพื่อไปให้เร็วกว่านี้ก็ได้แต่ว่าไม่คือว่าความจริงผมเอ่อคือว่าผมจะโชว์เอ่อทักษะการสร้างสะพานของผมเพราะงั้นเอ่อตั้งใจนะเอาละดูซี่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 ดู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 นะพะพัมพะพัมพะพัมเอ้ยโอ้ยเอาล่ะมาดูกันถ้าไม่รังเกียจผมจะทำขวานหินคือผมจะทำขวานหินเพื่อที่ผมจะได้ตัดไม้ให้เร็วกว่านี้เลยนะครับอู้นั่นเพชรนี่โอ้มาตัดไม้กันเอาล่ะเมื่อเรามีไม้พอแล้วผมจะทำเอ่อ fast bridge ได้เร็วที่สุดแล้วคุณจะประหลาดใจไปเลยผมแม่งเก่งเรื่องการสร้างสกายวอลมากแล้วไปดูกันว่าชายกายอยู่ที่ไหนเอาล่ะไปกันเถอะไปกันเถอะนั่นไงผมจะไปทางนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีเอาละ แล้วก็เอเลฮอปเอาล่ะตรงนี้ก็ไม่มีดูซิว่าเขาจะอยู่ตรงไหนบ้างบางทีรูปภาพนั้นอาจจะปลอมก็ได้เป็นไปได้สูงว่ามันจะปลอมมา เอาละให้ตายสิเห็นไหมผมรีบแค่ไหนผมเคยทำแบบนั้นปั๊บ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 แล้วจู่ๆผมก็ตายแล้วก็ไปที่อื่นกันต่อแล้วแบบผมจะทำแบบนี้เหมือนปั๊บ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 แล้วผมก็จะไล่ตาม เสียงนั้นมาจากไหนเนี่ย เกาะนี้เหรอ เสียงมาจากเกาะนี้ใช่ไหมเนี่ยอืมมันมีเสียง ผมสาบานเลย ผมได้ยินมัน ผมไม่ได้หูหนวก เอาล่ะเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ ลองดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ไม่มีเหรอ มันน่าจะอยู่บนเกาะสุดท้ายที่ผมสำรวจใช่ไหมเนี่ย จริงจังนะ แล้วไม้ผมก็หมดแล้วด้วย มันจะอยู่ด้านล่างนั้นไหม ไม่อยากจะเชื่อเลย เอาล่ะ ถ้าเขาอยู่ตรงนั้น ผมจะทำยังไง ผมจะสู้กับเขา ตรงนี้ก็ไม่เหรอ เอาละผมได้ยินเขาแล้ว ผมได้ยินตรงนี้ โอ้ให้ตาย ให้ตายทุกคน ทุกคน ความลับเป็นเรื่องจริง ในโลกทรี The Shy Guy สามารถปรากฏตัวได้จริงๆ ไม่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 เขาจะฆ่าผมไหมเนี่ย เขาจะฆ่าผมจริงเหรอ ผมหวังว่าจะไม่นะ โอ้ อะไรผมอยู่ข้างบนนะ โลกต่อไปอ้างอิงถึง Minecraft โลกที่สอนเล่นบน PlayStation ทรี นะครับ และอย่างที่คุณเห็นเราอยู่ที่โลกแห่งนี้ ดูซิว่ามันเขียนว่า Minecraft มีบ้านพังไปครึ่งหลังอยู่ตรงนี้ เอ่อ โครงกระดูกที่ดูแปลกๆเอามากๆ และโลกใบนี้เก่ามากจริงๆเลยนะครับ มาดูกันว่าโลกนี้ซ่อนความลับอะไรเอาไว้บ้าง มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีความลับที่น่ากลัวเสมอไป Ender Pearl เอ่อเอาล่ะ ผมควรทำอะไรกับ Ender Pearl ดีล่ะเนี่ย เอาล่ะดูเหมือนว่าผมขึ้นไปข้างบนนี้ได้ โอ้ว้าว ดูซิว่ามันเจ๋งแค่ไหน ผมไม่รู้จักโลกนี้เลย ผมคงต้องบอกว่าผมไม่รู้จักโลกนี้ เพราะงั้นมาดูกัน ผมจะนำทางไป มีฟาร์มอยู่ตรงนี้ แน่นอนมันเหมือนกับโลกสอนการเล่น แสดงให้เห็นว่าโลกปกติควรมีอะไรบ้าง ดูตรงนี้สิ อย่างเช่น ตัวอย่างบทเรียนคือการวางสิ่งของตรงนี้ และเขาสอนให้วางตรงนี้ เอาล่ะสอนเสร็จแล้วนะครับ มาดูทางนี้กันเลย เอ่อ ก่อนลงไปผมควรที่จะขึ้นไปก่อนก็แล้วกันนะ ไปที่บ้านไปดูกันเลย เอาไหนล่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอาล่ะทุกอย่างค่อนข้างสมมาตร เอ๊ะบ้านมีอีกหลังตรงนี้ที่ดูใหญ่โตมากเลยนะเนี่ย ให้ตายสิ มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย บ้าไปแล้ว มันคือหมู่บ้าน ตรงนี้เขียนว่า Minecraft มาดูบ้านหลังนี้กัน โอ้สวยจังเลย มาดูกัน ไม่มีอะไรเลย ผมกำลังหาห้องลับ ห้องลับหรืออะไรสักอย่าง แต่ไม่มีอะไรเลยว่ามา ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย ดูสิ ทางนี้ ดูสิเอ่อหัวเยอะแยะไปหมดเลย เอ่อ มันมาจากเพลย์ใช่ไหม อะไร ผมเห็นชื่อผู้เล่น player หวัดดี ใครเขาใช้คำว่า player เป็นชื่อกันแล้วเนี่ย แทนที่จะใส่ตัวเอ่ออย่างเอ่อเอ่อเฟร็ดฟรินสโตนอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรตรงนี้ใช่ไหม ไม่มี แล้วตรงนี้ก็มีความลับอะไรไหม ไม่มีเหมือนกัน แต่คนที่ชื่อ player เชื่อมต่ออยู่ มาดูกัน ผมจะกด tab แป๊บหนึ่งนะ ผมจะกด tab เดี๋ยวนี้เลย เออใช่ใช่เออเขาเชื่อมต่ออยู่ เขาเชื่อมต่ออยู่เนี่ย มันแปลกมากเลยเอ่ออาหารผมหมดแล้วไม่รู้จะไปไหนต่อ ไม่มีอะไรอยู่แถวนี้เลย เฮ้ย มีฟาร์มอยู่ด้วย โอเคดูซิมีข้าวสาลีตรงนี้ เอาล่ะผมมีแตงโม ตอนนี้ผมกินได้แล้ว เออทีนี้ละเออโอเค ตรงไหน เออผมควรไปตรงไหนดีไปสำรวจตรงไหนต่อ บางทีอาจจะเป็นห้องใต้ดินเมื่อกี้ ตรงนี้มาดูกันเลย มีอะไรอยู่ข้างล่างไหมเนี่ย หวัดดี อุ้ย นี่รู้สึกไม่ดีเลยนะเนี่ย ให้ตายสิ โอเค การสอนใช้ redstone อย่างนั้นเหรอทางนี้ สอนใช้รถราง อีเอาละ มีแค่นี้เองเหรอ โอเค ผมหมายถึงมันเหมือนโลกที่สร้างด้วยทุกอย่างที่คุณจะต้องเรียนรู้นะครับ โอเค มันเจ๋งมากเลยเออแต่ไม่มีเอ้ยนี่มันคืออะไรกันแล้วเนี่ย แล้วเนี่ย โอ้ แล้วปริศนาเนี่ยล่ะหวัดดี นี่อะไรกันแล้วเนี่ย แล้ว dungeon เนี่ย มันยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมดูสิตรงนั้นคุณออกไปข้างนอกก็ได้ แล้ว ตรงเนี้ยโอเคไปดูกัน ผมขึ้นไปต่อได้ไหมล่ะเนี่ย นี่อะไร แต่ว่า มันเหมือนพิธีกรรมแปลกๆใช่ไหมเนี่ยรู้สึกแปลกๆกับเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยให้ตายสิบางทีผมอาจจะเก็บหัวของสตีฟไว้ตรงนี้ก็ได้อุ้ยเดี๋ยวนะมาตกลงมา เอาละ ถ้าผมใส่มันไว้บนหัวล่ะหวัดดีฉันคือผู้เล่นหวัดดีฉันคือ อะไรอะไฟดับอย่างนั้นเหรอ เหรอ อะไรอะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่กันล่ะเนี่ย Player เขาอยู่ไหนอะ อะไรอะตอนนี้ผมเห็นทุกอย่างเลย สว่างเกินไป อะไรอะเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยทำไมผมถึงเห็นภาพแตกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมเห็นเออผมเห็นบั๊กบล็อกหมดเลย เออ หวัดดีโอ้ยตายหน้าจอผมค้างไปแล้วมันค้างไปแล้ว Minecraft ล่มเหรอ อะไรอะแล้วนี่มันมีจุดประสงค์อะไรกันอะโลกต่อไปเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลก Minecraft แบบพาโนรามานะครับและก็อย่างที่คุณเห็นผมอยู่ที่นี่บนโลกนี้แล้วและมีป้ายที่เขียนเอาไว้ว่า นั่นเสียงอะไรเออเออช่างมันเถอะที่ตั้งของภาพพาโนรามา Minecraft เก่าสมัยนั้นเนี่ยภาพพาโนรามา Minecraft เดียวที่มีก็คือภาพที่คุณเห็นจากเมนูของ Minecraft นะครับคุณเห็นนี่ได้คุณสามารถเห็นนี่ได้เหมือนกันและคุณก็เห็นนี่ได้ตรงนี้และคุณก็เห็นตรงนี้ได้และมันเป็นภาพพาโนรามาเดียวตอนที่คุณเล่นอยู่เมนูเล่นคนเดียวนะครับและเล่นหลายคนแล้วก็เล่นกับคนอื่นๆด้วยนี่ก็จะปรากฏขึ้นมีแค่นี้ตอนนี้ก็มีแค่ Nether ชายกายอีกแล้วเหรอโอ้ไม่นะได้โปรดตอนนี้ก็มี Nether มี The End มีแบบทะเลทรายและมีแบบสวรรค์หน้าและก็มีนี่ด้วยดังนั้นความลับของภาพพาโนรามานี้มันคืออะไรกันอ่า จริงๆแล้วผมไม่รู้เลย Siren Head ไปทำอะไรตรงนั้น หวัดดี เอ๊ะ ทำไมมีอีกตัวมีสามอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะอีกตัวตรงนั้น เอ่อ อีกตัวตรงนั้น มี Siren Head เยอะมากเลย ผมจะทำยังไงดีเนี่ย ทำยังไงดีอะไร แมวเหรอ หยุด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 ไม่ต้องตามฉันมาเลยนะไม่ต้องตามมาได้โปรดเถอะหยุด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 โอ้พระเจ้าผมได้ยินเสียงดังมากเลยผมได้ยินเสียงดังมากเสียงมันแย่มากเดี๋ยวก่อน พวกเขาไปกันแล้ว พวกเขาไปกันแล้วเหรอฮัลโหลแต่ผมยังได้ยินพวกเขาอยู่เลยฮัลโหล เฮ้ยพวก พวกเขาอยู่ไหนเนี่ย ผมยังได้ยินเสียงเหมือน Siren Head อยู่เลย มันมีเสียงหึ่งๆอยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรแต่อืม อืม นั่นคือความลับของโลกพาโนรามาเอ่อโลกของพาโนรามานี้ที่เคยมีแค่ใน Minecraft มันเป็นวิดีโอแค่ในพาโนรามาเดียวที่อยู่ใน Minecraft เมนูนะครับดังนั้นกลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกของ Temple of Notch กันดีกว่านะครับเอาละขึ้นมาตรงนี้ฝนจะตกไปเลือดอยู่เลยแต่มันก็ยังไม่ได้ทำให้ผมเจ็บเลยสักนิดเอาละผมยืนอยู่บนหัวล้านของนอชพอดีให้ตายสิหัวล้านนอชเหมือนกับดาโน่เลย อืม เอาละเอ๊ะ อะไร เอ๊ะ เอ๊ะเฮ้ย เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงมีฟ้าผ่าได้ เอ๊ะดาบผมหายไป นอช คุณมาทำอะไรที่นี่เหรออ่าอ่าอ่าผมก็ไม่รู้อ่า อะไรอ่ะ ผู้สร้าง Minecraft เพิ่งฆ่าผมไปอ้า